ก็วันนี้มาสอนโหลดแอปถ่ายหน้าจอแบบ ไม่ต้องรูทเครื่องนะครับ โอ้เข้าเลยก่อนอื่นเข้าไปที่ Play Store ครับ ครับพิมพ์ ไปว่า เพราะว่า M O D อะไร Z อะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์คลิปนะครับ อะไรวะ D I Z นะครับ เข้าไปแล้วก็ ไม่ต้องโหลดตัวนี้นะครับ เข้าไป ตัวนี้ จะใครจะใช้ตัวนี้ก็ได้ครับ แต่ผมต้องใช้อีกตัวครับ ตัวนี้มันใช้ แต่ที่จำเป็นที่สุดนะครับ ต้องใช้ตัวตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ใช้มันถ่ายไม่ได้ครับ ถ้าแล้วก็โหลดตัวนี้ไปเลยครับ ตัวนี้ครับ โหลดตัว นี้ไปเลยนะครับ พอดีผมมีอีกอันครับ ก็โหลดไปเลยนะครับ แต่มาเข้ามันก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ผมเป็นอีกอีกอย่างนะครับ เป็นของซัมซุงครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เข้าไปนะมันก็จะนะครับ กดตรงนี้คือมันจะ ตัวนี้มันจะขึ้นให้แล้วก็ มันจะมีแบบนี้ใช่ไหมครับ กดตรงนี้ไปเลยครับ มันก็ถือว่าจบคลิปหรือสตาร์ทคลิปอยู่ตรงนั้นแล้วครับ ครับสำหรับวันนี้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ